ร้อยเอ็ดดำเนินการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินตั้งแต่ปี2547จนถึงปัจจุบันมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน462หมู่บ้านหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหาย,ยาเสพติด1,996หหมู่บ้านเป็นกลไกสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหาย,ยาเสพติด โดยได้รับเงินพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหมู่บ้านละ8,000บาทเงินศรัทธาเงินปัญญารวมทั้งสิ้น7,855,661บาทซึ่งวันนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้จากกิจกรรม25พฤศจิกายนวันกองทุนแม่ของแผ่นดินภายใต้แนวคิด สองทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดินครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งจังหวัดร้อยเอ็ดหน้าหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดโดยนายชัชวานเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการจัดงานมีกิจกรรมที่ดําเนินการดังนี้นิทรรศการการดําเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดร้อยเอ็ดกิจกรรมจัดหาทุนปัญญาโดยจำหน่ายเสื้อที่ระลึกสองทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดิน การมอบวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจำนวน38คนคิดเป็นมูลค่า154,780บาทการนำเสนอผลการดำเนินง,งานจากหน่วยง,งานที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาย,ยาเสพติดนายพิชัยยาตุรละซองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ทำยังไงเงินกองทุนจะเพิ่มขึ้นเราได้เงนินฝา,า,างผมนะที่ตลอดแค่นนเขาขวานพูดเราได้แกล่ทันนะครับบางบ้านสามารถหาทุนได้เป็นแสนป้องกันจังหวัดร้อยเอด็ดมณฑลทนห,าหารบกที่27ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอด็ดนายแพทย์สาธารณาสุขจังหวัดร้อยเอด็ดรายงานจังหวัดร้อยเอด็ด ของคุณแม่แผ่นดินเนี่ยนี่คือ2ทศวรรษที่ จังหวัดร้อยเอ็ดได้น้อมนำพระราชิธานของพระพันปีหลวงเนี่ยมาด,ดําเนินการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับเราวันนี้ถือว่าเป็นมหากรรมการคืนคนดีสู่สังคมเราได้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการป้องกันการปราบปรามการบวดรักษาบุคคลไปเรียบร้อยแล้วและนี่คือเป็นเวทีที่เราคืนกู้กล้าสู่สังคม ให้เขาได้เป็นคนดีต่อสังคมให้เขาได้เป็นกำลังต่อสังคมโดยวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนนะครับ มอบเครื่องมือ,อประกอบอาชีพให้ทุกคนแต่ที่ผ่านการบำบัดเนี่ยให้เขาได้กลับไปมีอาชีพที่สำคัญก็คือเขาจะได้มีความภาคภูมิใจว่าเขาผ่านการบำบัดแล้วเขาได้ฝึกอาชีพแล้วกลับคือสู่สังคมเนี่ยเขาจะมีอาชีพเป็นของตัวเองเขาจะเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่เขาไม่กลับไปบำบัดยาเสพติดอีกและ จังหวัดร้อยเอ็ดเชื่อว่ารูปแบบการทำงานรูปแบบนี้จะเป็นความเข้มแข็งของจังหวัดนะภายใต้ของทุนแม่ของแผ่นดินขอบคุณครับ ทีครั้งนชายชัชวนานเบญจศิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดที่ได้รับวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพจากกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองบัวอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด โอเคครับเครื่องตัดหญ้าแล้วไปเอาไปทําอะไรได้บ้างก็รับจ้างก็ใครมาจ้างเราอ่ะก็ชาวบ้านนะครับอ๋อเป็นบ้านใช่ไหมเป็นบ้านวันหนึ่งได้เท่าไหร่ก็วันสองร้อยต่อไร่นะครัสองร้อยต่อไร่แล้ววันหนึ่งได้ประมาณเพิก็ตกเฉลี่ยตกเฉลี่ยได้สักเจ็ดเป็นร้อยก็อย่างน้อยๆได้เท่าไหร่สามไรหกร้อยโอเคแล้วอ่าโอเคแล้วใช่ไหมก็ใช้เวลาไล่หนึระมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วรู้สึกเป็นไงพอหลังจากพอเรามีงานทําแล้ว แล้วมีรายได้แล้วเราก็ดูแลครอบครัวได้แล้วกับตอนที่เราปัจจุบันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงความรู้สึกมันต่างกันยังไงมีเงินในกระเป๋าครัอ่ามีเงินในกระเป๋างานได้ครับอ่าแล้วความรู้สึกเราเป็นยังไงก็ภูมิใจครับอ้าวภูมิใจใช่ไหมเออภูมิใจก็ดีแล้วแหละรายได้ประมาณประมาณที่ก็สามสิบหัวครับเยอะโอ้เยอะอ่ะได้ได้โอเคเนาะได้อยู่ได้ครับอืม บางทีสนามินที่สนามินสวนละปูมโทรมาผมก็ไปจ่ายให้ครับหัวละสามร้อยทำไมเขาให้แพงงั้นอ่ะถ้าเขาตัดคนเดียวครับแต่ถ้าคนอื่นเขาตัดถ้ามีรุ่นรองเขาด้วยเขาก็ให้อันนี้เขาได้รับการสนุนในเรือแบตเตอรี่เนาะกกบแล่อพอหลังจากที่ เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีแล้วเนี่ยก็แล้วความรู้สึกมันยังไงมันต่างกันเยอะไหมก็ต่างกันครับต่างกันตรงไหนก็ตรงที่ตรงที่เราไม่ยุ่งแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ก็คือ,อมันมีคน่าที่ไว้วางใจเราอะไรมากกว่าเิมครับอ๋อเหรอรมึติเมื่อก่อนเขาไม่ไว้ใจเราอ่ะก็ไม่ไม่เท่าขนาดน,นี้ครับอโอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หลักการยึดคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนาถือเป็นหัวใจสำคัญของกองทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนที่รวมหัวใจทุกดวงในหมู่บ้านชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อรวมกันพัฒนาตนเองให้ยืนหยัดต่อสู้กับภัยยาเสพติดและภัยร้ายนานาประการได้อย่างยั่งยืน,นเพื่อสร้างชีวิตและสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่าให้แก่แผ่นดินสืบไป